กรณีชะลอแจกเงิน 10,000 บาท รัฐมนตรีช่วยคลังออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ยกเลิกนะครับ เพียงแต่เตรียมนำเงินงบประมาณ 157,000 ล้านบาทนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในวงกว้างก่อนครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าทางคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบ แผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาท โดยในกระบวนการพิจารณาโครงการต่างๆ ภายใต้กรอบงบประมาณนี้นะครับก็จะต้องมีความพร้อมและละเอียดรอบคอบครับ ซึ่งจากการประเมินเศรษฐกิจไทยในไตรมาส 3 เศรษฐกิจของไทยอาจได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างมาก ทางรัฐบาลจึงได้วางแผนนำเงินงบประมาณดังกล่าวนี้นะครับไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ภายในไตรมาส 3 หรือก่อน 30 กันยายน 2568 นี้ครับ ซึ่งก็เชื่อว่ากรอบระยะเวลามีเพียงพอ ซึ่งจะได้เห็นอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นี้ ว่ารัฐบาลจะนำเงินมาใช้ในระยะสั้นอย่างไรครับ แต่สิ่งที่สำคัญเงินทุนจะต้องไปถึงชุมชนครับ โครงการที่จะเกิดขึ้นต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจจริง การบริหารจัดการน้ำ การคมนาคม พัฒนามนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน วางรากฐานในระยะยาว ยืนยันนะครับว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะเกิดประโยชน์ในวงกว้าง เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ และคอยประคับประคองสถานการณ์ให้ผ่านช่วงมรสุมนี้ไปได้ครับ ส่วนในเรื่องของกรณีการทบทวนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นต้องชะลอออกไปก่อน เพื่อเฝ้าดูสถานการณ์เป็นรายไตรมาสนะครับ และความเปลี่ยนแปลงจากการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐ รวมถึงปัญหาสงครามการค้ากับประเทศคู่ค้า อย่างไรก็ตามครับ การพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลยังคงเดินหน้าต่อ ดังนั้นแอปพลิเคชันทางรัฐยังเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ แล้วรัฐบาลก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งนี้นะครับก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อกำกับและติดตามผลการดำเนินงานของโครงการ และมาตรการต่างๆ ตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตลอดจนรายงานผลการดำเนินการต่อคณะกรรมการได้ทราบต่อไปครับ